เทโรวันนี้ก็มาในชุดสีขาวนะครับในขณะที่ท่าเรือก็มาในชุดเก่งของพวกเขา สรรเสริญพระบารมีนะครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบนะครับเป็นธรรมเนียมปฏิบัติก่อนแรกในฤดูกาลนี้ของท่านเลยนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ตัดสินในเกมระดับ AFC มาตลอดนะครับ เพื่อนแล้วนะครับธงชัยบรรจงเปิดไปที่เสาแรกนะครับโดนลูกนี้มีโอกาสแล้วครับโอ้โหเกือบไปครับรับมีโอกาสยิงยัดอีกทีคราวนี้ก็ไม่เข้ากรอบนะครับ บอลออกอีกฟากหนึ่งของสนามไปเลยครับโอ้โหเกือบไปครับกดขอบอลอยู่ ให้ไปแล้วครับกรกฎยกหลบมาแล้วหนึ่งด่านครับกรกฎถึงในกรอบไปโทษแล้วครับเปิดไปตรงกลางจังหวะนี้แตะหลบได้หนึ่งแล้วตัดสินใจยิงบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปแล้วครับ1-0จนได้ครับโอ้โหลูกนี้โชคร้ายสำหรับการท่าเรือครับและเนี่ยครับคนที่ลงมาครับเป็น super sub อย่างแท้จริงครับชนาธิปสงกระสินครับ โอ้โหครับยิงลูกนี้ท่าเรือเองสุดท้ายโดนโต้ซะแล้วครับลูกนี้มีลุ้นแล้วครับทางเทโรครับขึ้นมา2คนแล้วไม่มีใครมาไล่บอลด้วยนะครับไล่ไม่ทันแล้วครับนรมุนพรหมมาศจังหวะนี้โดนเสียบแล้วก็หลุดไปโอ้โหไม่เหลือแล้วครับ โอ้แล้วเนี่ยครับคนที่ยิงได้เป็นชนาธิปสงกระสินอีกแล้วครับดูครับ
โอ้โหตัวแสบจริงๆครับ
สถานการณ์ สร้างวีรบุรุษจริงๆครับวันนี้แจ้งเกิดก็เรียกได้ว่าเกมนี้ก็มีนักเตะที่แจ้งเกิดแบบเต็มตัวอีกหนึ่งคนแล้วครับนั่นก็คือชนาธิปสงกระสิน
ขอกราบขอบคุณ มากครับที่จะศรัทธานะครับในทีมการท่าเรือไทย